สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะสำหรับการร้องรำกรหมอลำค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าอีหลายูกิโดนจับจูดค่ะ ร้องเพลงนี้นะคะ ซึ่งอีหลายูกิไม่ได้ร้องตั้งนานแล้วนะคะ เพลงนี้ระหว่างเจ้าเงาะกับองค์ชายนะคะ อีหลายูกิจะเลือกใครคะ เราไปรับชมพร้อมกันในคลิปเลยค่ะ
พอ แต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามา ใส ขั้นสนใจให้หลับยิ้มติ่มลายาสุมือ ละยิ้มเมื่อวานอย่าเว่าเพื่อนเดี๋ยวติ่มเมินข้ารอมา ละอายอย่าชมมาสาวติม ละยิ้มพอ ยามเห็น ยิ้ม โอ้ยเดชายเลียวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแฟนเลียวเห็นหน้าข่าวมาเป็นแฟนเหลือเป็นแฟนเพิ่นบอกหรือสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้ละนิดน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามมาซ้ำสาวชาวบ้านวานในวานอายาวานคำหาคันสิเอาเงินมาก็ไปจ้างบอกอื่นเสน่ห์ใช่เอ่ยติ๋มบ่เคยติดคนแต่เจอละแบ่งแซ่สาวเป็นละสาเต้นยิ้มหวานสาวเป็นละสาเต้นยิ้มหวานบ่เห็นคือจ้าสาวบ้านนั่นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเธอเลยอย่ามาเย้ยๆบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคนอย่าละลานั้นมือบอลสงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนบนว่าอายจึงกลับไปนอนกอดหมอนบนวายส่งใส่อายไม่เห็นไผยิ้มก่อนส่งใส่อายไม่เห็นไผยิ้มก่อนเอามานอนติเล่เห็นหน้าว่าติมขอให้ยิ้มละทุกเมื่อยามเห็นบ่จะเป็นมายอยกคนคือนอกเห็นไปจองผู้สาวห้องบัดไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบัดไผ่ทั้งสนอกสในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสีมาขอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสีมาขอยิ้มง่ายน้องบ่ขายดอกยิ้มละแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติ๋มจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงจึงว่าช้ำทรงก็เป็นห่วงมั่นใจ ติ๋มอยากจะยิ้มให้ใครอย่านั่งไป ติมเลยผมน้องจะควันน้องเกยจะเด็ดใบเตยแต่ลงเอ่ยกัญชามาเห็นน้องเอาของฝากต่อมาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องบ่พอระไว้ติมให้บ่เอาคุกเอากราบลงสาบานต่อหน้าของสารสาบานจะพอที่ป่ารู้ว่าสะพอจะผีหักคอหลอกล้อเทวาใครจ้างให้เป็นสักขีผู้ที่บอกกล่าวเทวาอย่ากล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ป่าข่าวลงทองข้อเพลงนั้นอย่าให้ฝ่ายน้องทันละตายย้อนฝ่าพาเสน่ห์ใช่เอ่ยตายน้ำมันเธอปวงยังสิได้เหตุกินน้อยน้อยน้อยให้น้อยจะพูดอะไรปิ้งปินน้อยปิ้งปินหันบ่มินสาวเต็มเสียซิมของหวานก่อนงานกันยังได้ก่อนงานกันยังได้ เสียงจากสาวลาวค่ะ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายละฟังไทยถึงสาวฝากมากับเหือห่างยาวพวกจะหมายละกินใจสาวลาวขึ้นหอแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งานไหวพระธาตุพนมอายพาเดินซ้อมจะสาวลาวอิ่มใจ จากเมื่อนั้นละกินหอดบ่ไหวได้แต่ฝันกินหอดบ่าวไทยยันเดใจอายสิลืมสาวลาว ลมบอยบอยยื่นใจลอยคิดหอดผู้บ่าวเมืองลำคองพันทองไหลลงยาวยาวยานคือหัวใจผู้บ่าวยานคือหัวใจผู้บ่าวบอกหากสาวลาวหลบไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีเงินดองของสาวลาวบ่าวไทยลำโคงหรือสีมาของใจการแสดงละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสกันใจ สองเฮา ลมบอยบอยยื่นใจลอยคิดหอดผู้บ่าวเมืองลำคองพันห้องไหลลงยาวยาวยานคือหัวใจผู้บ่าวยานคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวหลบไปแงงสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโพงหรือสีมาของใจการแสดงละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสกันใจ สองเฮา
สวดจักบาทเนี่ยพี่น้องขอบคุณทุกเสียงปรบมือของแฟนๆที่มอบให้อีหลาน้อย น้องยูกิไหทองคำกันนั่นเองเนาะความสามารถของน้องยังไม่หมดอยู่แค่นี้บอสิเป็นการฟ้อนบอสิเป็นการลองการล่ำบัดนี้มีนางเอกแล้วเปิดคิดพ่อสมัยล่ำเลียงต่อก่อนเนาะอีหลา
ค่ะ ค่ะ จ้า
มีพระเอกไปเมื่อนี่
มือนี้ มือนี้ว่าสิเลนเป็นโรจนาแม่จ้า
เป็นรจนา
สิตามหาไอ้สังทองเนี่ยบ่นี่
เฮ้อไอสังทองบ่
ไอ้สังทองผู้ใดสิเป็นไอ้สังทองให้หลานเนาะบ่เด้
ต้องบอดตั้มเท่านั้นที่เป็นสังทองให้ยีหลาได้
แม่นบ่ค่ะ
อย่า อย่าเป็นสังทองเด้
ห้อยก็เฝ้ามาไว้เถอะละสังทองนั่น
ไอ้สังทอง ไอ้สังทองอยู่ใส่จ้า
เอาขึ้นมาดูสังทอง
สังทองบ่อยู่ อยู่แต่บักงออิ่มบ่บักงอนะ
อยู่นี่บ่นี่ ป้าดเหลี่ยมหมูกมามาแต่พุ่น เสียงปรบมือให้ไอ้สังทองแน่
อย่าถามหาหลายเถาะถามหาแต่บักงอบักงออยู่นั่นล่ะพี่รอก็บักงอสิบหาเถื่อ
อันนี้ผู้ใดนี่
อ้ายคือสังทอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกเสียงปรบมือของแฟนๆครับ อย่าเฝ้าอาจารย์พักกันจักก่อน
อ๋อ <laughs> อ๋อ
รายงานโตกันสักก่อนอาจารย์ก็เฝ้าโพด
ค่ะ
ครับอันนี้
เอา
ลำเลืองเดี๋ยวบัดนี้พาพี่น้องฟังลำเลือง
เอาจังซีจ้า
เอาจังใด
อันคุยกันอยู่หลังหานเมื่อกี้นี่
ว่าจังใดครับ
ไหนไหนคุณพี่สังทองก็บอกแบบนี้แล้ว <coughs> อันนี้โรจนานะคะอันนี้
รจนาต้องเรียบร้อย
อันนี้อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นสังทองแล้วครับผมเปลี่ยนกันแล้วครับ
โอ้รจนา
<coughs> อันนี้โรจนานะคะอันนี้
รจนาต้องเรียบร้อย
อันนี้อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นสังทองแล้วครับผมเปลี่ยนกันแล้วครับ
โอ้รจนา
เอาก็เปลี่ยนแต่งามถึงอีกบัดเนี่ย เปลี่ยนแต่งามใด
ไอไอสังทอง
อย่าเข้ามาใกล้เด้อ
อันนี้โรจนา
โอ้ยฝนตกรอบสองอีกแล้วเนาะบัดนี้
ปาดปอดกระไดพ่อแต่หูว่าเป็นรจนากันหนีบแขนเข่าโลดเนาะไปค่ะ
ก็ยังว่ามีผัวแล้วมีผัวแล้ว
เอา
เฮ้อเกิดหยังคืนอุ้ยตายแล้ว
ตายเลย
รับบ่ได้
ฮะ
เป็นเบิร์ดบ่นี่
เอา ข้างหลังนี่เป็นบ่ค่ะ
บ่หาว่า โอ้ย
อ่ะผัวกับเมียกันบ่นี่โหตายแล้ว
เอาบัดนี้ภาพพี่น้องมาฟังลำเลืองกันแล้วกันนะครับเข่าพ่อหอมปากหอมคอนะครับเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอย่าได้ไล่เสียถิ่มพงพันพี่น้องเก่า
ค่ะ จ้า
อย่าได้รับเสียเงาไปหาย่องผู้อื่นดี เพนว่าสมบบุเพสั่งแต่งทางจบจอบพ่อตะไรแม่น้ำเดือนหาคาแพง สมหักบุญาภายสมมิ่งหมายได้สอนเสียความสุขเหลือลื่นลำเลื่อนรั่วไหลละเลิง สองได้ถึงที่แล้วแสนส่วนเสน่หาในโลกามหักขานลงบ่มีใด คือจังไพวันเกี่ยวกอดเกี่ยวเกี่ยวกายเป็นกกกายกลุ่มเกี่ยวเหนียวมันปั่นวะแน่นมันว่าแสนโศกีเศร้ากะเล่าลืมลืมหายทลายเหยหายสูญยอนไฟหักกลุ่ม สุขสุขเข่าเพื่องเผาเจิดสว่างคือจังข้างหักข่าวย่ามได้เข่าความซ่อนเทนอ ออกมาเบาเบิงกันดูรจนาสังทองเอ้ยเป็นไปเป็นมาจังใด เบาสุพีสนองเพิ่นฟังเบิงกันนะ
ขอบคุณแฟนสายแนนยัง มาถึงทานผู้รอฟังฝากเสียงอ่อน ขอวอนส่ง มาถึงทานยังไว้งงทำเป็นทรงบอกแกลืงลืมลืมจอยปล่อยลา ตัวของฉันเป็นลูกหลานยี่แม่ป้าปูละยาบลานี นานหลายปีบ่เคยลืมยังเสื่อมซึมอยู่คือเขา เพื่อนฝูงเฮาที่เคยลืมตัวของฉันยังถามถึง บ่เลื่อนลางมาเงอ ลา ฝากเสียงลำเป็นเครือข่ายผูกสัมพันธมิตรไว้พอให้หัวบรรพักเนา ก่อนสวรรค์เป็นบ่อนเขาเป็นบ้านเก่า ภูมิสถาน สำนักงานทางเมืองหลวงคณะทีมได้นอยัง ทางทีมงานเพิ่นได้มาเสริมสร้าง เพ่นผกาบ่เคยวางศรัทธาจ้างบ่เคยปอ ผู้ฟังเอ๋ย ล้ำกันมาจนลา ลอย หลายบทบาทตั้งแต่กี่แฟนเคยได้แม่นซอยเสีย ขอบคุณเด้อที่แฟนๆได้ซอยเกลือมาเสริมทรงให้ฟองดัง อันความหลังบ่เคยลืมยังเสื่อมเสื่อมอยู่คือน้ำสารคามเขตอุบลคนยองเคยไปลำน้ำพองอุดรพุล หรือขอนแก่น ใจยังห่วงอยู่น้ำแฟนแถวเมืองเลยเกยท่าน้ำย้ำไปพ่อว่าบ่ลืม วังสะพุงยังป่าปืมแถวทาลีทั้งสีออ ลาดสีมาบุรีลามได้ลำแลบ่แว เวิง ลอดแหงทั้งเขตนครสวรรค์พูล เคยไปลำงานบุญ มีของตอน เพื่อน้ำทรง นี่คือสิ่งบ่ลืมลง เพ่นผกาจังได้อ่อน วอนแฟนไว้ ให้ซอยเสีย พี่น้องเอ๋
สู้
แสดงว่าซื้อเสียงเลี้ยงน้ำของเจ้าซื้อว่าจังใด อายอยากถามเบิงสะกอนซื้อว่ารจนาตี
ยูกิเพ่นผกาจ้า
น้ำว่าจังใดในท้องเรื่อง
ในทองเรือง ซื้ออย่างน้อบาดนี้
หืม รจนาบ่แม่นบ่
รจนา
โอ้ย
รจนาเบค่ะ
จำซื้อรับเรื่องเจ้าของก็บ่ได้
ขอบคุณ
รจนาเอ้ย อายนี่อยากถามข้อน้ำถามข้าวดอกถึงป่า ถามข้อหน้าถามข้าวดอกถึงเขา อายอยากถามเข้าเจ้าว่ามีแฟนแล้วหรือไป หรือมันมีแตะสู่แฟนน้องลานั่นบ่มี
อันนี้อันสองคนหรือคนเดียวนะครับ
ขอบพระคุณค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณแม่นะครับ
โอ้ยอันฝนตกบ่ทั่วฟ้าน้ำสังมะหงอยู่พ้นเทนอนอ
ปาดวาสนา ขอบพระคุณค่ะ ให้มันมานเด้อแม่เด้อ
อัน ขั้นบ่ได้ก็คือบ่ลุกขึ้นกันล่ะ
เอาตี
เอา
ขอบคุณครับ
อ่า
อันมีรางวัลข่างเคียงบ่นอบัดนี้
รางวัลขางเคียงบอกอะ
ฝนตกบ่ทั่วฟ้าน้ำสังมะหงอยู่พ้นเทนอนอ
ขอบคุณครับแม่ครับ
โอ้ลำมวนมวนสุแม่ฟังตี ได้ครับเดี๋ยวลำสู่ฟัง ล่ะเอ้ยอ้ายนี่อยากถามข้าน้ำถามเขาดอกถึงป่า ถามเขาหน้าถามเขาดอกถึงเขา ถามเขาเจ้าว่ามีแฟนแล้วหรือไป หรือมันมีตะสู่แฟนน้องลานั่นบ่มี สื่อเสียงเลี้ยงน้ำของเธอน้ำอยู่แล้วว่ารจนา อันที่ว่าสังทองหรือบักเงาะป่าเนี่ยมันเป็นแฟนของเธอแท้บ่หรือเธอนี่อบโปโลขึ้นมาเพียงเท่านั้นเบ้าตัวอ้ายฟังเบิ่งก่อนดู มีแฟนละอีหลีติ
มีอีหลีล่ะจ้า
เสือว่าจังใด
ซื้อไอเงาะจ้า
ไอ้เงาะ
จ้า
โอ้ยไปมักมันเห็นยังภาษาบักเงาะรูปร่างกับบักงามมามักไอ้แทนซะเปียง
ให้มักอ้ายบ่จ้า
แมน
เดี๋ยวตั้งแต่อายยางขึ้นมานี่บ่ท่านในหูซื้อเสียงเรียกน้ำของอายุอายมีน้ำว่าจังใดกันจ้า
ไอ้ ไอ้นี่เป็นพระโอรสพูนจากเมืองแคว้นแดนไกล มาเที่ยวนี่ก็เลยได้เห็นคนซาคนลือว่าเจ้าอยู่กระท่อมดอกไปนะแล้วก็มีแฟนชื่อว่าบักงอปลาแฟนของเธองอปลามันเป็นแฟนแท้ยุติไอ้ก็เลยอยากถามเบิ้ง
เป็นความจริงจ้า
เป็นความจริงแมันบ่ ห่วยแล้วมันไปไสละมือนี่
ไอ้งอแล้วไปหลังสวน
ไปหลังสวน
จ้า
มันไปเฮ็ดหยังหลังสวน
ไปหาหมากใหม่มาสู่น้องโรจนานี่เด้
ตี โอ้ย
เราไอ้ขืนมาถึงเงื่อนของโรจนาได้จังไหนนี่
เอาไอ้ขึ้นมาไอ้ก็อยากมาจีบเจ้ามาถามเจ้าเปียงคำ ลานางเอ้ย อย่าได้เว้านอจังสัน ไอ้ใจสั่นขวัญหายสิเป็นตายยอมรับจังใดบ่มีอัน หรือประเภทนี้บ้านของนางขัดเข่งไปบ่ได้เต้าโค้งหรือสิเอื้อนดอกว่าไป ขอแต่ได้อยู่ไกล มันเป็นสิ่งพ่อใจยากปันใดก็ยอมทนนอดตายก็ทนได้ ให้ขึ้นไปบ่ยอมแล้วให้ขึ้นเฮือนบ่ยอมเต่าบ่ยอม เต่า
อย่าเข้ามาไก่ได้จ้า
ที่ขอไปน้ำสาวสงสารชายเถิดน้อง ให้ขึ้นบ้านแม่นส่วนตายเด้นอ โอ้ เย
ว่าวอยู่นี่สิให้รจนาเมื่อบานน้ำอายสันบอก
แม่นเมื่อบาดน้ำอายบอ
เมื่อบ่ได้ดอก
อายได้ยินข่าวข้าวว่าบักนั่นน่ะมันเฮ็ดให้เจ้าช้ำอกช้ำใจลุกขึ้นมากินข้าวกับอายสลาฟ้ามันมืดบ่ดนดอก ฟ้ามืดบ่ดน
<laughs>
ฟ้ามันมืดบ่ดนดอกเด้อ ถ้าจักก่อนเด้อพระเอกนั่งจะข้าวสักก่อน
มันว่ามืดมันเป็นสีหยังล่ะ
เป็นสีแหล่
และ
ๆผู้งามปันนี้เฝ้าป่าเมียสมอเนี่ย
ว้า
ตัวตัวนะพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอโชว์พี่น้องในช่วงล่ำเลืองต่อก่อน หากผิดพลาดประการใดผิดพลาดที่จุดไหนกล่าวไปถึงบรมครูหมอลำหลากหลายคณะครับมือนี่ลูกหลานหัวแต่เกิดใหม่ไงรุ่นกรุงเทพบันเทิงศิลป์ไลสดให้พี่น้องได้เบิ่งได้แง่งได้โชว์เด้อนะครับหายกระยาเฝ้าตีดีกระยาเฝ้าย่องลูกหลานบอสตั้มครับผู้นำทีมงานขอฝากเป็นหนึ่งวงขอฝากเป็นหนึ่งดาวขอฝากเป็นหนึ่งดวงไว้ในใจแฟนด้วยอีพีต่อไปสิเกิดขึ้นว่าไรถ้าไม่ได้แรงเชียร์แรงผลักดันแรงใจของแฟนๆซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญครับมอบให้ทีมงานกรุงเทพบันเทิงศิลป์กันนั่นเองครับ
จ้า ค่ะ
อีหลาลูกสาวของเราเก่งอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอโจทย์มาแบบไหน แม้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซ้อมมาอีหลาก็ผ่านฉลุยค่ะ บอกเลยนะคะว่า งานนี้โดนลูกสาวคนเก่งแกงกลับแน่ๆค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ น้องยูกิเพ็ญผกา ไม่เสียแรงนะคะ ที่พ่อพ่อแม่แม่รักและก็เอ็นดูน้องมากมายจริงๆค่ะ พิธีกรก็น่ารักน่าหยิกจริงๆนะคะ แย่ลูกสาวคนสวยของเรานะคะลูกสาวน่ารักน่าหยอกขนาดนี้นะคะ
ก็
เป็นใครก็อดใจไม่ไหวค่ะ น้องน่ารักและก็เก่งมีความสามารถหลายด้านจริงๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากไลฟ์สด บี ที Live ค่ะ และบอสตั้มหมอลำกรุงเทพบันเทิงศิลป์ด้วยค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ